ไปส่งปีกำบอก
ฝนตกตาตาดเนี่ยนะจะไปไหน นี่มาอยู่บ้าน
ก็เพราะฝนตกเนี่ยแกจะไป
เข้าใจเข้าใจก็ฝนตกก็ฟังออกบ้านไปไหน
ส่งเนี่ย ก็เพราะฝนตกเนี่ยจะขึ้นไปส่งอ่ะล่าเหย
เอ้าฝนตกก็ต้องอยู่บ้านกับพี่
ก็หูแล้วฝนตกซักผ้าบ่ได้จะเอาผ้าไปอบ
อ๋อบดเดลได้เป็นอะไรว่าพี่สาว2พันซักผ้า
ก็ฝนตกได้สลัมซักผ้า
คืดจานเนอะ ซักผ้าแล้วก็ฝนตกแล้วจะตากที่ไหนเจ้าคุณแม่ขา
เฮ้ยก็ฝนตกก็ซักผ้าแล้วมันซักแล้วมันตากบ่ได้ก็จะต้องเอาไปอบไง
แล้วฝนตกทำไมต้องซักผ้าพี่น้องงง
แล้วฝนทำไมจึงตกอ๋อเวลากูซักผ้า
ก็เพราะพี่ซักผ้าไง
แล้วฝนตกนี่อย่างหัว
ก็พี่ซักผ้าไง
มันเป็นพายุ แล้วเขาก็ลืมเกิดไปว่าวันนี้มันยังหมดเตื้อก็ซักแล้ว
แล้วจะตากยังไง
จะเป็นได้เอาไปอบ
แล้วจะตากยังไง
เฮ้ยก็เอาไปอบนะไปตากจะได้ก็บอกว่าไปส่งกรรมจะไปอบผ้าเนี่ย
ไปอบผ้าที่ไหน
ไปอบที่ปั๊มปะกะ
ก็ฝนตกตาตาดบกลัวกะฝนตกฝนห้าม
ก็มันจะได้ห้ามฝนไปรู้ ก็นั่งรถรู้นะมีหลังคาหรอ เฮ้ย
อุ้ยก็ฝนตกกับพี่บกลัว
ก็ฝนตกได้กันถึงจะเอาผ้าไปอบนั่งรถไฟ
มันจะเม ยมันจะเมยจะเปียะ
ไปไม่เนี่ยก็ไม่ได้ห้ามฝนจะได้ห้ามฝน
มันจะเปียะมันจะเปียะ
เฮ้ยไปเปี้ยอย่างใดอย่างมันจะได้ห้ามฝนไปแล้วอีนี้ก็ได้ เฮ้ยก็ฝนตกก็ฝนตกก็เรื่องของฝน
ก็เข้าใจเนี่ยแล้วก็เนี่ย ขึ้นรถมาแล้วก็ฝนตกตาตาดเนี่ยนะ
ก็ตกก็จะมันอย่างก็ฝนตกก็ตกนะก้าก็ฝนตกจะเอาผ้าไปอบก็ละไว้บ้านมันเหม็นอับขึ้นมาผ่านจะรับผิดชอบอ๋อ
แล้วฝน ตกหูว่าฝนจะตกหูว่าพายุจะเข้าทำไมถึงซักผ้าอ๋อ
ก็มันมีเครื่องอบหรอไปเดือดร้อนอย่างที่ไหนก็มีรอสะดวกสบายมันตกกับผ้ามันมาซักมันก็จะเหม็นแล้วฝนตกมาก็ต้องเอาไปอบ
บ่ใจน้องงงว่าปี้ไปซักอย่างที่บ้านแต่บ้านเฮาอ่ะ
ก็ซักผ้าตื่นเช้ามามันหมูเนี่ยอย่างก็เลยซักผ้าพอแล้วถ้าอยากแจ้งดีใส่งามก็จะตาก
แล้ว หลังจากนั้น
ก็มันฝนตกก็เลยก็ต้องเก็บผ้าก็จะมา
แล้วปี้ซักผ้าเนี่ยอย่างอ๋อ
ฝนตกนี่อย่างอ่ะเมื่อมึงตอบกูก่อนฝนตกนี่อย่างเฮ้ยโอ้บอกรู้เรื่อง
แล้วฝนตกชวนน้องเข้ามา เดินทางไปจะไปปั๊มน้ำมันจะไปเอาผ้าไปอบ
ก็มันอยู่ในรถมันไปเปียกฝนที่ไหนไม่ไปเป็นอย่างมันอยู่ในรถเนี่ยมีหลังคาเนี่ย
กับน้องจะเม ยน้องจะเมย
มีใบไม้ยันมันมีหลังคาอีนี่ก็โอ้บอกรู้เรื่อง
อ้าวห้ามฝนกับเมยเหรอ
อ้าวมึงจะไปห้ามฝนปุ้น มึงไปห้ามฝนปุ้นไปห้ามกูอย่างล่ะ
เวลาห้ามฝน
มึงไปถามฝนปุ๊กะจะตกไหมอย่าง
เวลาห้ามฝนแล้วมันจะเมื่อยพี่
ฮานอิดอู้กับมึงอ่ะ ก็ฝนตกก็ฝนตกก็อยู่ในรถมันไปเดือดร้อนอย่าง
คือมันค้านกันฝนตกแล้วก็ซักผ้า
ก็ฝนตกไม่เดือดร้อนอย่างล่ะ
แล้วฝนตก ก็ห้ามฝนไปงงมาเดี๋ยวเนี้ย
ก็ฝนตกก็ไม่เดือดร้อนอย่างบอก
ฝนตกทำไมต้องซักผ้าแล้วฝนตกทำไมต้องห้ามฝนอ๋อ
เฮ้ยก็ฝนตกต้องห้ามฝนมึงจะห้ามฝนนี่อย่างอ่ะเฮ้ยแล้วมึงไปถามปะมึงไปถามปะไปถามกรมอุตุนี่อย่างฝนตก
แล้วฝนตกแล้วซักผ้าเพื่อ
มึงไปถามไปถามไปไปถามไป
ฝนตกซักผ้าเพื่อ
แล้วฝนจะตกเพื่ออ่ะตกเพื่ออย่างอ่ะคนจะซักผ้าซักครัวมึงจะตกได้อย่าง
แล้วฝนตก แล้วฝนตกจะห้ามฝนนี่ยัง
ไม่ใช่ทำเนี่ยอย่างมึงก็ไปในรถนี่ก็มีไปทำเนี่ยอย่างอ่ะ
กระน้องเมื่อยเหรอ
มีไปเมื่อย
ถ้าโอเดนเมื่อยเหรอเนี่ยได
บ่เมื่อยบ่เมื่อย มีไปเมื่อยใหญ่ว่าไปเลยยังเจ็บหัวไปจะไปก็บ่ไป
เจ็บหัวก็พี่สาวขอพาราเม็ดเหรอ
ต้องคาน คาน
ขอพาราเม็ดเหรอ
ให้มาปรับเบาะรถกูเนี่ยอย่างเดียวเนี่ย รำคาญ